สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ก็เราก็จะมาเรียนในเล่มวิชาภาษาพาทีกันค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียน คำศัพท์จากเรื่องคนละไม้คนละมือนะคะ
อ่านะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนคำศัพท์นะคะ เราก็ต้องรู้จุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนเนาะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็จะมีอยู่สามด้านนะคะ ด้านความรู้ แล้วก็ทักษะกระบวนการและเจตคตินะคะ ความรู้ก็บอกความหมายของคำศัพท์ในบทเรียนได้ถูกต้อง ทักษะกระบวนการก็ อ่านและเขียนคำศัพท์ในบทเรียนได้ถูกต้อง แต่งประโยคโดยใช้คำในบทเรียนได้ และเจตคติก็คือว่า มีความกระตือรือร้น ในการเรียนค่ะ
อ่า พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมที่จะเรียนคำศัพท์หรือยังคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วก็คำที่หนึ่งนะคะ วิกฤต คำที่หนึ่งนะคะ วิกฤต หมายถึงอยู่ในขั้นอันตรายร้ายแรงนะคะ ยกตัวอย่างตอนนี้นะคะ สถานการณ์ในประเทศไทยอยู่ในช่วงวิกฤต เพราะว่ามีโรคระบาด อ่า คำต่อไปนะคะ คำต่อไปนะคะ คำที่สอง สาธารณประโยชน์ คำที่สอง สาธารณประโยชน์ หมายถึง ประโยชน์ทั่วไปแก่ประชาชน ยกตัวอย่างนะคะ เราบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ อ่า คำที่สามนะคะ เราสามารถอ่านได้สองแบบนะคะ คมนาคม หรือคมนาคม หมายถึงการติดต่อไปมาถึงกัน หรือการสื่อสารนั่นเองนะคะ คำต่อไปนะคะ อ่านว่าบริจาค อ่านว่าบริจาค หมายถึงสละให้หรือเสียสละนั่นเอง ยกตัวอย่างนะคะ เรามีตุ๊กตาหลายตัวมาก เราก็ไม่ใช้แล้ว เราก็เอามา บริจาคให้กับคนที่ไม่มี นั้นเรียกว่าการสละให้หรือเสียสละนั่นเองนะคะ คำที่ห้านะคะ อ่านว่า สิริมงคล อ่านว่า สิริมงคล หมายถึง มงคล สีมิ่งขวัญนะคะ คำที่หกนะคะ บุพการี คำที่หกนะคะ บุพการี หมายถึงผู้อุปการะได้แก่ บิดามารดาของเรานั่นเองนะคะ คนที่เลี้ยงดูเรานั่นเอง และคำสุดท้ายนะคะ อ่านว่า ธุรกันดาร อ่านว่า ธุรกันดารนะคะ หมายถึงที่เดินทางไปมาลำบากนะคะ อ่า ก็จบไปแล้วนะคะ กับการเรียนคำศัพท์วันนี้จากเรื่องคนละไม้คนละมือนะคะ ก็นักเรียนคงรู้แล้วเนาะว่าคำแต่ละคำมีความหมายว่าอย่างไร อ่า วันนี้ก็มีกิจกรรมให้นักเรียนเติมคำให้ถูกต้องนะคะ ก็อย่าลืมส่งงานด้วยนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย